ค่ะวันนี้น้องเป็นจะมาปไปสีต้นไม้
อันนี้คืออะไรคะ
ต้นไม้
แล้วน้องเพลงจะทำไงต่อไปคะ
ปไปสีจัด
ทากะ
จัดจะเอาค่ะ
อะแม่ทาให้นะ
น้องเป็นเจอ
อะน้องเพลงถือไว้เดี๋ยวแม่ทาให้
จะอะไรอ่ะ
ทากาวค่ะ
จะจะใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยบอย
อ้าว น้องเพลงก็ทำไงต่อคะ
แปะ
อ่า แปะลงบนกระดาษ อ่าคว่ำลงไปเลยค่ะ
อืมครัว
อ่า อ่า แล้วหยิบให้ หยิบให้เพื่อนๆดูเอาแปะแล้วจะเป็นยังไงคะ แปะแล้วจะเป็นอย่างนี้
ไม่แน่น
อ่า แล้วเดี๋ยวน้องเพลงจะแตะแปะ แปะอะไรคะ
แปะอันนี้
แปะใบไม้
แปะใบไม
น้องเพลงจะใช้อันนี้นะคะ
้
น้องเพลงจะใช้สำลีนะคะ อ่า ทากาว
หอมอ่ะ
อ่าทากาวก่อนนะคะ
ถ้าเจ้าตอนนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะเจ้า
อ่า น้องเพลงก็แปะเลยค่ะ
แปะเลย
อ่าจับตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เลอะน้องเพลงก็แปะเลยค่ะ
แปะตรงไหน
แปะตรงไหนก็ได้ค่ะ ใบไม้
ตรงนี้
โอเค อ่า แปะแล้วจับกดแน่นๆนะ
แปะตรงนี้ก่อน
แน่นๆใช่ค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
อ่าอันจับตรงนี้ค่ะ แม่ทากาวให้แล้ว จับตรงนี้ จับตรงนี้ อ่า แล้วก็แปะ
แปะตรงนี้นะ
เอาเอากาว เอากาวคว่ำค่ะ
อุ้ย
อ่า เอาแปะน้องเพลงแปะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวยยังคะ
โอ้สวยแล้ว
อ่า เอา
เออ
ใส่อีก เอาต้นใบไม้เอาเยอะๆ อะ น้องเพลงจับตรงนี้ น้องเพลงจับตรงนี้ อ่า แล้วก็แปะลงไป
แปะตรงนี้
อ่า ใบไม้พอยังคะ
พอแล้ว
อ่าเราจะได้แบบไหน อ่าให้เพื่อนๆดูก่อน ให้เพื่อนๆดู
เป็น เปลี่ยนอาวุธ
อ่าให้เพื่อนๆดู จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่ใบไม้อีกไหมคะ จะได้สวย อ่า อ่า
ยังไม่มีอีก
อ่า
นี่ใช่ไหม
อ่าลองแปะเลยค่ะ ให้สวยๆ ใบไม้เยอะๆ จะได้สวยๆ
ว้าว น้องใบจะให้ดูนะ
อะอีกอันหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวค่อยให้ดูจับตรงนี้
ตรงนี้
อะค่ะ
จะจะได้ไหม
แปะเลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าได้อะกดลงไป
เดี๋ยวน้องไปจะให้ดู นี่
นี่ เยอะอย่าง เอาอีกไหม เอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก ต้องไปจับตรงนี้
แบบตรงนี้
จะไม่ได้จับ
อะความลงไป
แต่ตรงนี้ เอาอีก
เอาอีกเหรอคะ
แปะตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ดีไหม
อืม ตรงนี้มันเยอะ
เนี่ยแปะตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่มี อันนี้ค่ะ
โอเค
แปะลงไป โอเค สวยยัง เอาอีกไหม
ไม่สุด
เอาเพิ่มอีกไหม พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
เอาให้มันแน่นๆไหมล่ะ ให้มันแน่นๆหน่อยไหมอะ
แน่แล้วฉัน
อะ อีกสองอัน
สองอัน
อ้าว แปะตรงนี้แม่ว่าสวย เอาแปะลงไป
มันโดน
นั่นแหละ โดนไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่เป็นไร
คะ
แปะตรงนี้ก่อน แปะตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวโทรให้
โทรให้นะ
ทำ
โอ้เจ้าหญิงสวยจังเลย ไปไหนคะ
ทำกันบ้าน
ฮะ
ทำกันบ้านต้องครู
อ๋อ
อะ อีกอันหนึ่ง
น่ารักจังเลย
อะแปะอีกอันหนึ่ง
แปะอีกอันหนึ่ง แปะตรงนี้
อะกดตัวตรงนี้ ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้
อะน้องเพลงแปะอะจ้ะ
แปะตรงนี้อะ
ตรงไหนก็ได้
แปะตรงนี้
อ่าอืมมายกให้อะยกดูเลย ต้นไม้น้องเพลงอ่าเป็นแบบไหน
แปะอัปปุด
ต้นไม้ของน้องเพลงนะคะ
ต้นไม้ของน้องเพนนะคะ
อะแล้วน้องเพลงจะระบายสีไหมคะ เดี๋ยวน้องเพลงจะระบายสีอะน้องเพลงระบายสีนะ
ตอนนี้น้องเบลมาปาไปสีต้นไม้นะคะ
อ้าวอะแล้วก็ใส่น้ำ
อันนี้แล้วก็
แต้มแต้มเลยสีติดไหม
แต่ อีกทีเอาอีก
ต้องน้ำเยอะๆป่ะ
เอาอันนี้หนูต้องมีแล้วโอ
นี่ไงนี่นี่นี่ อะอัน้นี้ใหญ่กว่าเนี่ยได้สีจะได้ติด
อะโอเค
อะค่ะโอ้โห สวยมากเลยเห็นไหมอะอะอะระบายที่สำลีเลย
อันนี้ ตอน
อืม
นี่ยังไม่เสร็จ
อ่าระบายอีก
ป้าไปฉี่อยู่
ทำการบ้านส่งครูอะ
นี่
อะระบายเร็วๆเดี๋ยวสีแห้งอะระบายที่อันอื่นด้วย
อันนี้
เออ
เอาสีชมพู
อะอะทาอะทาเลย ทาที่สำลีเลย
ตอนที่สำลี
อืม
มีใส่
อืม
สีชมพู
อ่า
เอาอีก
อ่าแล้วก็ทา อันนี้สีของใครคะ
นี่ก็ สีของน้องเพลง
อืมของใคร ของ
ของพี่แบง
ของพี่แบงค์
เอาสีอันเหลือง สีเหลือง มีไหนสีเหลืองเยอะเลย
อะดูระบายเร็วๆค่ะ
เอาอันนี้
โอเค
นี่
อืม
นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็สี
ล้างให้เกลี้ยงก่อน สีพี่แบงค์มั่วแม่ล้างให้อะ
เป็นสีเหลืองเอ้ยเป็นสีเหลือง ไอ้จุดเอาสีอันนี้
สีอะไรคะ
สีส้ม
มันต้นไม้ไม่เป็นสีเขียวหรอลูก
ยังไม่เสร็จเหรอสิ
เดี๋ยวระบายให้
ต้นไม้น้องไปปอไปฉี่เสร็จแล้วนะคะ
อาหารให้เพื่อนๆดูก่อน
ส่งเอออื้อหือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อื้อหือ